กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ คุยและข่าว ทางช่องตามติดชีวิตอีสานโดยทิดแดงคนไข้นำเอาข้อมูลแนวทางเรื่องราวข่าวคราวที่น่าสนใจหลายสำนักหลายอาจารย์ หลายแหล่งข้อมูลเพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมา เฮากะเอามาฝากเอามาตอนเว้าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็น ซึ่งกันและกันเด้อ พี่น้องครับ พอกันคลิปนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีของวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญทางพระพุทธศาสนาตัวละนะครับเป็นวัน อาสาฬหบูชาเนาะนะครับเป็นมื้อที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เพิ่น เทศนา นะครับเทศให้กับปัญจวัคคีย์ฟังนะครับเป็นเทื่อแรกนะครับหลังจากที่เพิ่น อ่าตรัสรู้แล้วนะครับ ผู้อยู่ใกล้ชิดเพิ่นก็เป็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนาะตอนนั้นก็ได้นะครับก็เป็นผู้ได้ฟังก่อนหมู่ นะครับปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นชื่อว่าจังใดแน่ก็บุนะครับทิดแดงก็จำบ่ได้แล้วล่ะ นะครับเอามื้อแลงหลายผู้หลายคนก็ไปเวียนเทียนเนาะเตรียมตัวสิไปเวียนเทียนเด้ นะครับก็ ให้กำลังใจเด้อนะครับพี่น้องชาวพุทธเฮาก็ได้นะครับข่าวๆต่างๆนี่ครับตอนนี้เพิ่นก็เสียบ่ทันได้เบิดอยู่เด้นะครับเพิ่งสิได้แค่ สาม สี่ ห้าคนเนาะนะครับจากสิบสองคนว่าซั่นบ่ตามข่าวเพิ่นว่าจังซั่นล่ะ สำหรับแม่ออกกอไก่ก็ได้นะครับ คันแม่นเพิ่นบ่มานั่นก็สิบ่ ก็สิบ่มีผู้ฮู้ได้เนาะนะครับว่ามันเป็นจังซี่นั่นนะนะครับเพิ่นก็มีส่วนดีอยู่ นะครับคันมีเพิ่นแบบเพิ่นนี่จัก สี่ห้าคนนี่ก็โอ้นะครับบ่แม่นสิสะอาด ปลอดอ้อยต้อยเติบนึงอยู่ตินะครับสำหรับวงการ อ่าดงขมิ้นเฮานี่ก็ได้เด้นะครับทิดแดงเพิ่นมองจังซั่นเด้พี่น้อง เนาะนะครับ สิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทาง เลขวิ่งเงินล้านนะครับตัวเดียวบนล่างของแอดดวงแก้วเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาก็มากะเขา งวดก่อนพูนก็มากะเขาเด้อนะครับบ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงพี่น้องครับแนวทางของคุณแม่สวีเดน นะครับแนวทางของน้องยาวนะครับแนวทางจากอาจารย์ประสิทธิ์ พลุงสมพงศ์นะครับเพิ่นแบ่งปันสามตัวมาหางเดียวเด้นะครับเลขฝันของคุณอุบลนะครับ เลขกะผู้บ่ประสงค์ออกนามพี่น้องครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้อง เอามาเริ่มต้นกันที่ เขาเป็นผู้เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามซะก่อนเนาะนะครับเพิ่นแบ่งปันมาเด่นเจ็ดกับแปดเด้อพี่น้องครับ เจ็ดนี่ก็เจ็ดสี่เจ็ดห้าเนาะนะครับแปดนี่ก็แปดสี่แปดห้าเฮานี่ล่ะ นะครับสามตัวเจ็ดแปดสี่ห้าสี่แปดพี่น้องผม นะครับข้อมูลแนวทางผู้เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นว่าคันมันถูกงวดนี้แล้วเพิ่นจังสิบอกชื่อว่าซั่นพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายเด้อนะครับ ถัดมาจากผู้เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม ก็สิเป็นข้อมูลแนวทางของเอาเป็นของคุณแม่สวีเดนเนาะนะครับคุณแม่สวีเดนเพิ่นแบ่งปันมาตั้งแต่เลขออกแล้วเด้อทิดแดงเพิ่นเพิ่งสิได้หยิบมาสู่เบิ่ง เป็นตามสูตรแม่เพิ่นนี่เป็นทั้งเทิงนะครับแต่ว่าเฮากะกันทั้งลุ่มน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นะครับตัวหลักเพิ่นมีสามมีห้ามีหกนะครับตัวประกบนี่มีแปดกับศูนย์ ก็จับใส่กันเนาะนะครับสามแปด สามศูนย์ ห้าแปด ห้าศูนย์ หกแปด หกศูนย์นี่แหละนะครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของคุณแม่สวีเดนกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณแม่ครับ วันนี้ก็ให้มาให้เข้าเด้อนะครับให้พาพี่พาน้องเขามีโชคมีลาภ พี่น้องท่านใดนะครับผู้ใดมีข้อมูลแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวดังเด้อนะครับบ่ว่าสิเป็น มาจากสูตรนะครับมาจากฝันมาจากการคำนวณเนาะ นะครับก็มีความ ปรารถนาดีประสงค์อยากให้พี่น้องท่านอื่นมีโชคมีหมานก็ ขอเชิญแบ่งปันมาทางช่องตามติดชีวิตอีสานใด ทิดแดงคนไคยินดีเป็นสื่อกลางเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลเหล่านั้นนะครับให้พี่น้องท่านอื่นได้รับรู้รับทราบนำกันต่อไปตัวละนะครับมองที่ต่อทิดแดงกับอยู่ทั้งมุมจอเนี่ยทั้งหัวทิดแดงนี่เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ พี่น้องสามารถเอาไลน์เจ้าของมาส มาสแกนเพิ่มเป็นเพื่อนได้นะครับพี่น้องครับหรือว่าผู้บ่สะดวกก็เบอร์โทรและรวยๆอยู่ทั้งหลังเนี่ย นะครับศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สองเนาะติดต่อการต่องานนะครับติดต่อแบ่งปันข้อมูลแนวทางกราบขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับ ถัดมาจากคุณแม่สวีเดนนะครับเป็นข้อมูลแนวทางของน้องยาวนะครับ ข้อมูลแนวทางของน้องยาวเพิ่นแบ่งปันมา อ่า เพิ่นว่าเป็นสองตัวล่าง ตรงตรงว่าซั่นเด้พี่น้องนะครับตรงตรงก็หมายถึงว่าบ่ต้องกลับเนาะ โอ้นะครับเพิ่นว่าบ่ให้กลับเด้อพี่น้องเด้อ มีเจ็ดสอง มีเจ็ดสามมีเจ็ดสี่นะครับมีหนึ่งสองมีหนึ่งสามมีหนึ่งสี่พี่น้องผม น้องยาวนะครับ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เด้อพี่น้องครับ ข้างนอกตอนนี้ ฝนตกแสงแสะแสงแสะเนาะนะครับเป็นฝนลิ่นคือจังย่ามเดือนเก้าเดือนสิบจังสิล่ะ ครับทั้งๆที่กะเออบ่ทันได้ฮอดย่ามเด้ สามสี่มื้อมานี่ครึ้มซุมื้อนะครับพี่น้องครับแต่ว่าฝนกะ ตกบ่แห้งเนาะนะครับตกมาพอดินซุ่มนี่ก็เซาจังซี่นะ บ้านพี่น้องเป็นจังใดแน่เนาะฝนตกบ่นะครับเห็นข่าวอยู่ทาง อำเภอจังหารจังหวัด ร้อยเอ็ดเนาะนะครับหมู่บ้านนี่บ่โอ้ยนะครับเห็นแล้วก็เป็นแต่รู้ตน นะครับเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติพี่น้อง เออบอกเพื่อนว่าคนสติบ่สมประกอบอันเกิดจากยาเสพติดนี่แหม มีอยู่สุบ้านอยู่เด้นะครับบ้านละคนสองคนอยู่ นะครับก็เป็นภัยนะครับเป็นปัญหา ของพี่ของน้องเนาะนะครับ ซุมื้อนี้เฮาก็สิเห็นเป็นข่าวอยู่เรื่อยๆพูดไม่ใหญ่มื้อวานนี่ อยู่ตำบลดินดำว่าซั่นบ่นะครับเพิ่นว่า อายุแปดสิบปีเนาะหมอนั่นก็ขังมานะครับก็มาเฮ็ดทั่วทีปกับเพิ่นก็โอ้แสดงความ เสียใจนำเด้อนะครับสำหรับ ผู้เป็นญาติพี่น้องของแม่ใหญ่เพิ่นก็ได้นะครับผู้เป็นลูกเป็นหลานของแม่ใหญ่เนาะ ครับ จักสิว่าจังใดล่ะ เหตุการณ์จังซี่ก็ได้คันเห็นก็หลีกไกลๆเอาพี่น้อง ครับหลีกไกลๆเอา แจ้งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพิ่น เอาไปให้เนาะเอาไปเมียนไว้นะครับมันเมียนบ่ได้ตลอดก็เอาไปเมียนไว้จักวางจะข้าวกับหังไข่ นะครับเพราะได้ไก่ ไก่ตู้เฮาไก่ลูกไก่หลานเด็กเล็กเด็กน้อย นำบ้านเฮาจังซี่แหมนะครับ เอาถัดมาพี่น้องครับ เป็นข้อมูลแนวทางของอาจารย์ประสิทธิ์นะครับอาจารย์ประสิทธิ์เนี่ยเพิ่นก็แบ่งปันมาสามตัวเม็ดเดียวคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์หกหนึ่งพี่น้องผมศูนย์หกหนึ่งเด้อนะครับอาจารย์ประสิทธิ์ คันมักน้ำเพิ่นกะตัด สองตัวน้ำในเด้อนะครับศูนย์หก ศูนย์หนึ่งกับหกหนึ่งนี่ล่ะนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์เพิ่นเน้นหกหนึ่งเด้อเพิ่นว่านะครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ประสิทธิ์ขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ ถัดมาจากอาจารย์ประสิทธิ์นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทาง ของพ่อลุงสมบูรณ์เนาะนะครับ พ่อลุงสมบูรณ์เพิ่นแบ่งปันมาเป็นเลข สามตัวเม็ดเดียวคือกันเด้สำหรับใบนี้ก็ได้นะครับ สามศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อสามศูนย์หกอุ้ย โอ้หันนี่ศูนย์หกหนึ่งเนาะอันนี้สามศูนย์หกตรงกันที่ศูนย์หกเด้ เอามาสิออกดูเถอะเนาะคันว่าศูนย์หกนี่ก็ได้เนาะ จับสองตัวนั่นไม่เด้อคันมักพี่น้องครับสามศูนย์ สามหก ศูนย์หกจังสิละ นะครับพอลุงสมบูรณ์ และกาของอาจารย์ประสิทธิ์เมื่อกี้นี่เป็นตรงกันที่ศูนย์หกเด้อนะครับ เลขตรงกันนี่มีนัยสำคัญพี่น้องผม และการถัดมานะครับ มาเบิ่งข้อมูลของเลขฝันนะครับเลขฝันของคุณอุบลนะครับ เพิ่นฝันว่ามี มีคนไปเขียนไว้ตัวบักใหญ่ว่าสมมุติเราเขียนไว้ ประตูฝา ฝาแอมเถียง เถียงหน้าเพิ่นว่าซั่น เขียนไว้ตัวบักใหญ่เลยเพิ่นว่าจังซี่นะครับ ตัวเลขนั่นก็คือ สี่สามศูนย์นะครับพี่น้องครับสี่สามศูนย์เนาะเพิ่นให้สองตัวว่านำสามศูนย์กับ กับเจ็ดศูนย์นะครับอันนี้เป็นเลขฝันของคุณอุบลนะครับพี่น้องครับ แม่นบ่เนาะ น่าสิแม่นอยู่ดอกนะครับเพราะว่าเลขฝันนี่ก็ ข้อมูลก็หลายเติบอยู่นะครับ คือรหัส refresh สำหรับ โอ้ แสดงว่ามีคนพยายามสิเข้า Facebook ได้นี่เนาะครับเอา Google เพิ่นส่งรหัสมาให้นะครับทิดแดงบ่ได้เฮ็ดหยัง ข้อมูลแนวทางเลขฝันของ คุณอุบลเด้อนะครับพี่น้องครับ บัดที่นี้สิพาพี่น้องมาปิดท้ายคลิปนี้กันที่ เลขวิ่งเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้าน สำหรับสองงวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นเพิ่งสิแบ่งปันมาเนาะทั้งสองงวดนี่ก็บ่ได้สร้างความผิดหวัง ล่าสุดวังหันนี่ก็สองนะครับพี่น้องครับ เลขออกสองสี่หกเนาะนะครับเพิ่นจับคู่สองสี่ สองห้า สองหก นะครับสองสี่นี่ก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นไปอยู่เป็นหลักร้อยกับหลักสิบเนาะนะครับ งวดก่อนพุ่นก็หกนะครับก็หกศูนย์ศูนย์หกนี่มาเข้า อันนี้คือสองงวดที่ผ่านมาของเพิ่นนะครับสถิติ งวดนี้เพิ่นแบ่งปันจังสี่เด้อนะครับ ขอบพระคุณสำหรับแอดดวงแก้วนะครับผู้เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง เลขวิ่งเงินล้านนี่มากก็ได้เนาะ สิบหกกรกฎาคมพี่น้องครับเลขวิ่งเงินล้านตัวเดียวบนล่าง เก้าเด้อพี่น้องเด้อเก้าพี่น้องครับ เพิ่นจามคูเก้าสี่เก้าห้า เก้าหกกับเก้าแปดนะครับเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกแล้วเพิ่นก็ขวมไปเก้าแปดเด้อเก้าเจ็ดนี่เพิ่นบ่เอานะครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของแอดดวงแก้วขอบพระคุณหลายๆเด้อแอดครับ ก็ให้พาพี่พาน้องเฮา ได้ยิ้มในหัวมีโศกมีลาภอีกเด้อสำหรับงวดนี้ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ถือกันตรงกันก็จังจวดจาดเลาะหาเบิ่งลอตเตอรี่นะครับบ่ถือบ่ตรงก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านเด้อ เพราะว่าเป็นการทำนายตัวเลขคือว่านั่นล่ะ ทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ